สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ รายการรีวิวเกมเมอร์นะครับ อยู่ผมนะครับเจมนะครับ ก็จะมารีวิวเกม เกมอะไรก็ไม่รู้นะครับ เพื่อนผมบอกว่ามันชื่อว่าเกม ไรมิ่งเกีย นะครับ ก็นะครับ เบาแสงสักหน่อย ก็น่าจะมันนะครับ เออ เข้าไหนเนี่ย โอ้โห ก็น่ามันมากนะครับ โอ้โห ตัวมันโคตรเยอะเลยอะ เป็นตัวปิกาจูแล้วกันนะครับ กดเลือกไงเนี่ย ปิกาจู ก็เจอกับชมพูนี่หนึ่งนะครับ ขอขยายภาพก่อน อันนี้ช่างมันได้ไหมเนี่ย ช่างมัน เออเฮ้ย แป๊บนึงนะครับ ขยายภาพ ขยายภาพ เออ แป๊บนึง แป๊บนึง เออ ช่างมันเล่นจอเล็กๆเนี่ยนะครับ ไออีกตัวหนึ่งก็ ตัวอะไรดี อ่า ขอตัวนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เอา โซนิกครับ ก็มา กดเล่นไงอะเออ เอาในเกมบอยแล้วกัน ก็น่ามันน่ามากนะครับ โอ้ เล่นไงเนี่ย กดต่อยไงเนี่ย แป๊บนึงนะครับ ยังเล่นไม่เป็น อุ้ย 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 เฮ้ย แม่งแม่งแม่ง เฮ้ย เล่นไงอ่ะ ผมยังเล่นไม่เป็นเลยนะเนี่ย ปิกาจู ปิกาจู อะไรก็ไม่รู้นะ อุ้ย เดี๋ยวก่อนนะครับ ก็ยังเล่นไม่เป็น ก็มา ผมเริ่มจะรู้วิธีเล่นแล้วนะครับผม ก็มันก็บังกล้องนิดหน่อยครับแป๊บนึงครับ มาผมก็จะเป็น อิชิโกะนะครับใช่เปล่าไม่รู้ไม่แน่ก็อิชิกะ ก็สู้กับ แค่คนเดียวก็พอนะ สู้กับปิกาจูเลยแล้วกันนะครับ มา อืม สู้กัน สนามของปิกาจูเลยนะครับผม ด่านมันชื่อโปเกมอน สเตเดียมสามนะครับผม เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรฟะ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย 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 อุ้ย อุ้ย เอ้ย นี่ไงล่ะ เฮ้ยเออ เอ้ย เฮ้ยติดดินอะไรวะ เอ้ย โคตรล็อกเลยมันหายตัวได้ด้วยเอ้ยนี่ไง เออ เอ้ย เออตกไปแล้วครั้งหนึ่งอะ อย่า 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 อืมปิวเลยนะสิ อุ้ยอุ้ยยังว้ามาได้ด้วย เออเอาไง อุ้ย อืม อืม เออ โหเล่นยากโคตรเลยนะครับ ทำไมยังไม่ตกเหวสักทีเนี่ย เออ เอ้ยมันไก่ไก่ไก่เต็มเลย เอ้ยไก่ เอ้ยเออมันไก่ว่ะ ไก่อุ้ยมันไก่ไก่ เออ อืม โอ้โหปิวออกไปนอกโลกเลยวะ โอ้โห เอาอีกครั้งหนึ่งเหรอ อืมโอ้เมื่อกี้ปิวออกไปโอ้โหติดหน้าจอเลยครับ เย่ ผมก็ชนะนะครับผม ใครชนะเนี่ย น่าจะ ผมหรือมันเนี่ยแหละครับ ก็เราก็ลองมาเป็นตัวอื่นกันบ้างสิ เราจะมาลองเป็นตัวอะไรกันบ้าง เป็นมาริโอนะครับ เจอกับ วอริโอนะครับ เจอวอริโอ นี่ก็ ด่านรู้สึกจะเป็นมาริโอนะครับ ก็มันนะครับเกมนี้ แนะนำให้เล่นกันเลยนะครับ เอ้ย เอ้ย เอ้ยเออ เออเออ โอ้ หายไปครึ่งหนึ่งก่อนเลยเหรอ ก็แป๊บนึงนะครับไม่อยากเล่นอันนี้เลยไม่มัน ก็มานะครับครั้งนี้ผมก็จะเป็นตัว อิจิโกะเหมือนเดิมนะครับผมลองมาสู้กับ กับนารูโตะนะครับผม หรือว่า ดูก่อนมีตัวอะไรบ้างเนี่ย เอาโมกุลแล้วกันนะครับผม พร้อมแล้วก็มาเลย มีด่านอะไรบ้างเนี่ย ด่านนี้แล้วกันนะครับผม นี่ครับ พร้อมยัง พร้อมแล้วมาเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหโคตรเก่งเลยครับ อืม อืม อุ้ยดาบสตาร์วอร์โคตรล็อกเลย เออ เออ เย่ล่วงไปแล้วครับ อุ๊ยมาแล้วเจ๊เอื้อเอื้อ บีสู้เข้า เฮ้ยเฮ้ยแม่งไม้กระหาโคตรกากเลย เออ ใช้อะไรวะน่ะ เอ้ยโอ้ย เอ้ยเอ้ยอย่า อย่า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  อย่า อุ้ย เมื่อกี้ผมชาร์จอะไรนะ อุ้ย อุ้ยมันใช้ปืน ขว้างทิ้งนะครับปัญญาอ่อน โอ้โหตายอีกแล้วครับผม มันขว้างอาวุธได้ไหมเนี่ย อยากขว้างเออ เอ้ยเอาไม้มาทำไมเนี่ยขว้างไปก่อน เกะกะเหลือเกิน อือเอ้ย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  เอ้ยเจ้าไก่ เจ้าไก่ อือเอ้ย อ้ว เออขว้างใส่หัว เฮ้ยเฮ้ยอุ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 ้ยโอ้ no โอ้ อืม อืม เอ้ยเอ้ย เอ้ย อืมอืม อิจิโกะชนะหรือ อีกสักรอบครับมันมากมันมันมาก ก็มาเมื่อกี้ไป บอกน้องนะครับให้ไปทำการบ้าน ก็นะครับมา อิจิโกะเหมือนเดิมครับ นี่ตัวอะไรเนี่ย
ขอลงเล่นหน่อยได้ไหม
สู้กับนาโตะมา ก็ครั้งนี้เสร็จก็เลิกได้แล้วนะครับผม คลิปจะยาวไป ด่านเดิม อุ๊ย อืม อืม อือ อุ๊ยไอตัวน้อยเอ้ย อืม อุ้ยคว้างทิ่มอุ้ยอุ้ยแม่งเกือบตก อุ้ย อุ้ย อืมกลางกระบาลครับ กระโดดขึ้นไปโอ้โหไม่โดนครับผม เฮ้ย เอาบินขึ้นมาก่อนครับตั้งตัวครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอื้อ อืม อืม เฮ้ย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 เอื้อ ตัวมันโคตรใหญ่เลย เอ้ย เออ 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 เอ้ย เออ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปหน้า สวัสดีครับ